สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเบลนะครับผม
ครับผมประยูนครับ
ครับวันนี้นะครับผมกับพี่ประยูนนะครับและก็ช่องพรประเสริฐ
ครับ
Channel นะครับวันนี้ได้เราสองคนได้มีโอกาสนะครับมารีวิวเขาบอกว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดของ Honda
ครับผม
ในรถครอบครัวก็คือเวฟนั่นเองครับพี่ยูน
อ๋อ All New Honda Wave
วันนี้ ใช่ครับผม
นะฮะหนึ่งร้อยสิบ ไอ สองพันยี่สิบเอ็ดอ่าครับ
ใช่เลยครับผมมาดูความสดความใหม่นะครับว่าเขาเปลี่ยนโฉมเปลี่ยนนวัตกรรม และก็เปลี่ยนเขาเรียกว่าดีไซน์
ครับ
จะเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างเดี๋ยวรับชมกันเลยครับ
ครับผมนะครับก็คือในส่วนของ All New Honda Wave นะฮะ สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ
ครับผม
มีการเปลี่ยนโฉมใหม่ซึ่ง Honda Wave ทุกท่านรู้กันอยู่แล้วว่าเป็นรถครอบครัวที่มียอดนิยมตลอดกาล
โอ้โห ใช่เลยครับผมพี่ยูน
อ่านะครับในปีนี้ทาง Honda นะฮะจัดเต็มเลยครับไม่ว่าจะเปลี่ยนในเรื่องของโฉมใหม่
ครับ โอ้โห
นะครับเครื่องยนต์ใหม่
ครับ
แล้วก็เฟรมใหม่
ครับ
นะครับผมนะถ้าพร้อมแล้วมาดูเลยครับว่าแต่ละจุดนะฮะมันมีความใหม่ยังไงนะครับผมในตรงนี้นะฮะเบื้องต้นนะดูรอบคันกันก่อนครับนะถ้าพูดถึงเรื่องการดีไซน์ใหม่นะครับตรงนี้ก็เห็นอยู่แล้วว่าในเรื่องของสีสันนะฮะลายสติ๊กเกอร์ต่างๆดูหรูหราพรีเมียมมากยิ่งขึ้น
ครับผม ฮะ ครับ โอ้โห ครับ ดูแล้วดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นมันเหมือนไม่เป็นรถครอบครัวที่ดูแล้วแบบ
อ่า ครับ
โอ้โห ค่อนข้างที่จะในเมืองเลยพี่ยุนโอ้โห
ครับผมนะ ด้วยสีนี้ที่สีน้ำเงินฟ้านะฮะรุ่นท็อปสุดเลยก็คือตัวล้อแม็กนะครับผมนะฮะแล้วก็ที่บอกว่า
ครับ ครับผม ครับ
Honda นะฮะได้จัดเต็มกับรถครอบครัวของ All New Honda Wave นะฮะในปีนี้ก็คือในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ใหม่
ครับ ครับผม โอ้โห
อ่านะครับคือการเพิ่มระยะชักของลูกสูบให้มากขึ้น
ครับ
เพราะนั้นรถก็จะมีกำลังอัดที่มากขึ้น
อื้อฮือครับ
อ่าและที่สำคัญมีการระบายความร้อนในห้องเครื่องยนต์ด้วยก็คือมีการฉีดน้ำมันเครื่องเข้าไปใต้ผนังลูกสูบทำให้เครื่องยนต์ระบายความร้อนได้ดีขับขี่สนุกมากยิ่งขึ้น
ครับ ครับผม โอ้โห โอ้โหขับลื่นเลย
นะ และใช่ครับและที่สำคัญมีการ
ครับ
เปลี่ยนองศาการฉีด
ครับผม
นะครับให้ฉีดเข้าไปในห้องเผาไหม้โดยตรงทำให้โอ้โหประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องยนต์ของ
ครับผม
Honda Wave ตัวใหม่นี้
ครับ
ขับขี่สนุกนะครับและที่สำคัญทำให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น
โอ้โห
อ่ามากยิ่งขึ้นนะครับก็คือ เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร
ครับโอ้โห
เฮ้อนะครับในสำหรับของเครื่องยนต์ใหม่ของ
ครับผม
All New Honda Wave สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับทีนี้นะในส่วนของตัว
ครับ
ถังน้ำมัน
ครับ
นะฮะเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวถังน้ำมันเลยนะครับก็คือ
อ่าครับ
มีความจุที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น
ครับผม
นะฮะเพิ่มเป็น ห้า ลิตร
โอ้โห
เพราะนั้นก็ขับขี่สนุกโดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อยนะฮะนี่ห้า
ครับผม
ลิตร และที่สำคัญกล่องเก็บของใต้เบาะ
ครับ
กว้างมากยิ่งขึ้น
ครับผม
นะครับก็คือเปลี่ยนตำแหน่งแบตเตอรี่จากเดิมจะอยู่ด้านด้านด้านล่างตรงนี้เนี่ยมามาติดตั้งด้านข้างนะฮะซึ่งมีการรองรับของเฟรมตัวใหม่
ครับ โอ
นะที่มีน้ำหนัก้เบาและขับขี่สนุกมากยิ่งขึ้นอันนี้คือจุดเด่นของตัว
ครับ
All New Honda Wave สองพันยี่สิบเอ็ด
โอ้โหครับผม
เออนะครับผม โอ้โห
แล้วแล้วอันนี้ทำให้มีช่องเก็บของที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นด้วยและก็ลึกด้วยครับผม
ใช่ครับผม นะนี่การันตีได้เลยนะครับก็คือค่าความประหยัดน้ำมัน
ครับ
เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร
โอ้โห
อ่านะครับ
อันนี้ทาง Honda เขาการันตีแล้วว่าได้มาตรฐานการประหยัดน้ำมัน
ใช่ครับที่บอกว่าเครื่องยนต์ใหม่นี่แหละนะครับเพิ่มระยะชักมากขึ้นนะครับผมนะระบายความร้อนได้ดีมากขึ้นโอ้โหนะนะครับ
ครับผม โอ้โห ครับ ครับ
และทีนี้นะครับมาดูนิดนึงครับนะด้านนี้เราสังเกตว่าตัวล้อหน้านี่ตัวล้อแม็กนะครับล้อแม็กอ่าแตกต่างจากตัวปี สองพันยี่สิบ
ครับผม
ก็คือไม่เห็นกระปุกไมล์ไม่เห็นสายไมล์แล้ว
โอ้โห
อ่านะครับเพราะว่าเป็นระบบนะเรือนไมล์ดิจิตอล แอล ซี ดี
ครับ
นะครับซึ่งจะมีการวัดรอบเครื่องยนต์นะวัดความเร็วจากตัวรอบเครื่องยนต์
ครับผม
อ่านะครับก็ลดแรงเสียดทานจากตรงนี้ก็ขับขี่สนุกมากขึ้น แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้น เพราะไม่มีแรงเสียดทานขนาดตรงนี้อ่านะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าในตัวหน้าจอเรือนไมล์
โอ้โหครับผม
แอล ซี ดี นี้นะครับให้ความแตกต่างจากตัวเดิมยังไงนะครับก็จะมีในเรื่องของการบอกระยะทางรวมนะฮะระดับน้ำมันเชื้อเพลิงนะฮะผสมผสานกันกับที่เป็นไดอะล็อกนะครับผมก็คือมีตัวเลขนะครับโอ้โหไงครับ
ครับ ครับผม โอ้โห แล้วก็ดีดีไซน์นะฮะในการออกแบบของตัวหน้าเรือนไมล์เนี่ย
อ่า
ดูแล้วดูสปอร์ตนะพี่ยูน
ครับผมอ่า
ดูแล้วไม่เหมือนรถครอบครัวเลยครับผม
ครับผมนะ
อื้อหือ
และทีนี้นะฮะดูไฟหน้าไฟหน้าเมื่อเราเปิดสวิตช์ขึ้นมามันจะมีไฟนะฮะสังเกตนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดนิดนึงโอเคนะลองเปิดดูครับอ่ามีไฟ
ครับ
daylight ขึ้นมานะฮะเพิ่มความสวยงามขึ้นมาอีกอ่าเป็นไฟหน้า
โอ้
แอล อี ดี
ครับผม
นะครับผมตรงนี้ยืดอายุการใช้งานนะฮะทนทานสว่างไกลปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
ครับผม โอ้โหนะครับ
เออนะครับสำหรับ All New Honda Wave สองพันยี่สิบเอ็ด
ครับผม
อ่านะครับมีจุดไหนบ้างครับที่เพิ่มเติมเข้ามานะฮะในส่วนของไฟท้ายก็มีการดีไซน์ใหม่ครับน้องเบลนะ
ครับผม
นะครับไฟท้ายดีไซน์ใหม่นะครับอ่าโอ้โหสวยงามนะครับเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับผมสำหรับการใช้งานนะฮะในส่วนของ
ครับผม
All New Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม
ครับผม สำหรับ
โอเคนะฮะ
ครับผม
ในส่วนน้องเบลนะฮะ
ครับผม
พูดถึงเรื่องสีแบบดำเทาตัวนี้นิดนึงครับผม
อ่าของสำหรับอ่าตัวที่อยู่ด้านข้างเบลนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวสีดำเทานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อป
ครับ
มีเป็นตัวล้อแม็กนะครับ ตัวดำเทาตัวนี้ก็ดูแล้วค่อนข้างที่จะแบบดูแล้วแบบดุนะครับ แล้วก็ดูหล่อดูดูแล้วมีสีสันดูไม่เบื่อ สีดำนี่เป็นสีที่ไม่เบื่อนะครับผม
เป็นสีที่แบบเงานะครับใช้งานเป็นนานๆยิ่งแบบดูเงาดูหรูไปเรื่อยๆ
ครับ ครับผม
นะครับสำหรับ All New Honda Wave สองพันยี่สิบเอ็ด
ใช่ครับ
นะครับจริงๆนะครับในส่วนของ
ครับ
Honda Wave นะปี
ครับ
สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยตัวล่าสุดมีด้วยกันทั้งหมด สี่ รุ่น
โอ้โหครับ
นะครับก็คือในส่วนของรุ่นที่ประหยัดสุดก็คือตัวล้อหน้าที่เป็นดัมเบรก
ครับ ดัมเบรกอ๋อครับผม
ครับมีสองสีนะครับผมสีแดงกับสีดำ
จะมีสีสีแดงกับสีดำครับผม
นะครับผมแล้วก็ตัวเพิ่มขึ้นมาครับเป็นดิสเบรกหน้า
ครับ
ล้อซี่ลวดสตาร์ทเท้า
ครับ ครับ
มีด้วยกันสี่สี
ครับ
นะครับผมนะแล้วก็อีกรุ่นที่สามก็คือ
แล้วก็ คือดิสเบรก
ดิสเบรกหน้าล้อซี่ลวดสตาร์ทมือนะแถมสตาร์ทเท้าเข้ามาด้วย
ครับ ครับผม ครับ
มีสี่สีนะฮะสีจะเหมือนกันกับตัวสตาร์ทเท้า
อ่า ครับ
นะครับแล้วก็ตัวท็อปนะจริงๆมีสามสี
ตัวท็อป ครับ
นะครับมีน้ำเงินฟ้ามีดำเทาแล้วก็มีแดง
ครับผมอยู่นะครับ
อ่านะครับผมนะครับเพราะนั้นตอนนี้รถนะครับพร้อมวางจำหน่ายแล้วนะครับมาถึงโชว์รูมตัวแทนของพรประเสริฐเรียบร้อยแล้ว
พรประเสริฐแล้ว
นะครับท่านไหนที่กำลังมองหารถใหม่สามารถที่จะแวะเข้ามาเยี่ยมชมได้ในศูนย์ Honda Wing พรประเสริฐได้
ครับ
นะฮะที่มุกดาหารนครพนม
ครับ
นะครับผมครับ
โอ้โหครับ
นะ นะครับผมนะก็
ฮะ
เบลฝากสำหรับลูกค้าที่ติดตามหน่อยครับผม
อ่า ครับผมสำหรับลูกค้าที่ติดตามทางช่องเรานะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะฮะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับในการทำคลิปในแต่ละรอบนะฮะแต่ละข้อมูลที่เรานำมาทางช่องที่จะมาให้เสนอแล้วก็มาให้ความรู้ดีๆ
ครับ ครับผม
นะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับ โปรโมชั่นดีๆ ข่าวสารดีๆจากทางช่องพรประเสริฐ Channel ของเราด้วย
ครับผมก่อนลาไปในช่วงนี้นะครับรับรองว่า
นะครับ
All New Honda Wave สองพันยี่สิบเอ็ด นี้สวยจริงๆตัวจริงเห็นแล้วยิ่งหลงไหลนะครับที่สำคัญขับขี่สนุกมากยิ่งขึ้นประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับช่วงนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนครับ
ครับ อ่า ครับผม ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ